เคยไหมที่รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ทำงานจนหมดไฟ ทั้งนี้นะคะ วันนี้มีข้อแนะนำดีๆมาฝาก เพื่อให้เราทุกคนนะคะ สามารถที่จะเหนื่อยได้แต่ไม่หมดไฟในการทำงานค่ะ ภาวะหมดไฟเกิดจากแรงกดดันสะสม ทั้งจากการทำงาน และปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดความเครียดเรื้อรัง อาจเกิดจากบรรยากาศการทำงานที่ตึงเครียด ภาระหนัก หรือชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน จนขาดแรงจูงใจและพลังในการทำงาน ดังนั้น วันนี้กิ๊บมีวิธีที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงนี้ได้ง่ายขึ้นมาฝาก 1. พักผ่อนให้เต็มที่ เริ่มจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีต่อร่างกาย เลี่ยงสารเสพติดต่างๆ ถ้ารู้สึกเหนื่อยจริงๆ ลองลาพักสั้นๆ เพื่อ refresh ทั้งร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมกลับมา พร้อมแรงบันดาลใจใหม่อีกครั้ง จัดระเบียบชีวิต การวางแผนจัดระเบียบชีวิต ทำงานตามตาราง ตื่นและเลิกงานตรงเวลา ช่วยให้เรามีสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและงานได้ดีขึ้น 3. เปิดใจพูดคุย พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า หากคุณรู้สึกหนักใจหรือมีปัญหา มันอาจไม่ได้แก้ไขได้ทุกอย่าง แต่การระบายออกมาบ้าง จะช่วยลดความเครียดได้มาก 4. การออกกำลังกายหรือผ่อนคลาย การออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่น โยคะ หรือสมาธิ ช่วยให้เราผ่อนคลายจากความเครียดและสดชื่นขึ้นได้ไม่น้อย 5. ลดการใช้โซเชียลมีเดีย ลองปิดมือถือสักพัก แล้วหากิจกรรมที่ทำให้ผ่อนคลายจริงๆ เช่น อ่านหนังสือ ดูหนัง หรือแม้แต่การท่องเที่ยว จะช่วยให้คุณเติมเต็มพลังกลับมาได้อย่างมากทีเดียว ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ เหนื่อยได้แต่ไม่หมดไฟ และที่สำคัญคุณยังสามารถทำงานต่อไปได้อย่างมีความสุขอีกด้วยค่ะ